สวัสดีครับผมพบปะกันอีกแล้วก็บ่าวเซียนพาแซ่บครับพี่น้องครับ มื้อนี้ เนื้อสดๆอีกแล้วครับพี่น้อง ขาดแต่แนวแก่ จังไปแก่ที่หลังเอา
ไม่ได้แก่สมเลย
ของเขามา
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ออกค้ำนะคะวันนี้มากินซอยจุ
ซอยจุซอยจุบ่ได้กินหลายมื้อแล้วแบบนี้ ของแท้ของแท้ครับ
อันนี้ส่งถ่าย อันนี้ปีใหม่เด้นี่ว่าได้กินซอยจุ
อ่ะ แม่น แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ
ผักนี่ก็ปลูกเอง ผักนี่ก็ปลูกเองแต่ว่ามันหลาย
ผักปลูกเอง ดูนะ เบิ้ง โคเด้โคเด้แก้วนี่เหนียวเลยครับเด้ออย่าไปเฮ็ดมีน้ำหลายถอนบ่เสียบเฮ็ดน้ำหลายเขาต้องเฮ็ดจังซี่
บ่มักสด
ฮะ
เป็นจั่งใดแจ่ว
อืม
ขมอยู่อะ
อืม
สะระแหน่ แซ่บ ตับก็บ่มีจักซื้อเนื้อจั่งใด ขย้อนมันตายแล้วค่ะ
อยู่เงาตับ
ไปร้อยตับไป
ตีแล้วครับ
บ้านเจ้าเขาเอิ้นผักหยัง
อืม
ผักชีหยัง
อืม
เจ๊คิวบ่
อืม
อืม
โอ้ย มันอย่างเหี้ยเนาะ
เนื้อแดงว่าเป็นย้อมสีเอาเว้ยเนาะ
อืม
คันย้อมสีมันก็สิติดเบิดวะ นั่นแหละ ไม่ได้แซ่บอะ
เหรอ
นะ
อืม อืม ไปเอากินงัวก่อน
แม่นหยังคือติดมาแท้
เนื้อสดๆพี่น้องเลย โอ้ติดไหลติดดีเว้ยบ้านซาซิมิบนนี้พี่น้อง มาเลยครับกินน้ำกันครับ ขาดแต่เนี่ยแก้วข้าวแก้วข้าวโอ้ย
บ่ได้กินหรอก ซาซิมิเนื้อวากิว
หอมหอม
ให้กินแต่เนื้องัว มันก็
อืม
มันกัด
อืม
โอ้ยเป็นหวัดอยู่บ่ได้เซา สั่งเว้ย สั่งคือผัว
มาสั่งข่อยเฮ็ดหยัง กู
หมอยไปหรอ
ฮะ คำมีไง
มันหายไปหรออยู่แต่ว่ามันอยากไปนำ ผู้บ่าวก็สิรู้ว่ามีผัวแล้ว
อืม
ได้ยินแล้วบ่ ได้ยินแล้วบ่
ม่วนเข้าไป อืม รู้บ่
อืม
ว่าที่ยุ่งคือบ่แมงใหม่ลง
มันขิว
อืม มันขิว ไผว่าเฮ็ดแจ่วแซ่บไปวะ
น้ำผักอันนี้มันก็กินน่ะ
ฮะ
เอาน้ำเต็มก็ขิวมัน
กระเปาะ
เขาบ่เหมือนกันเว้ย กินอย่างเดียว
อืม อืมกินงามงาม อืม
แขนเขาเว้ย อืม
ยัง
เขา ตามเมียเขาเหนื่อย เขาเหนื่อยเลย
แดงครึ่งครับมันซาซิมิ จับแก้ว งงอ่ะ งง
เป็นหยัง เฮ็ดสมมันเลยอ่ะ
อืม
หน่อยยังแดง
เกิดเจีย
ว่า
อืม
ขานซัก
อืม อืมงามมั้งวะ
ไก่สีก็เป็นไก่ขาวไปเนาะ
เลี้ยงหาตัว
จัก น้อยลงเกลือ
โอ้ย เริ่ม
เผ็ดบ่
เผ็ดแล้ว เขาทาอยู่
ห้ามหยุดกิน
แสบอยู่
เข้าใจบ่ ถ้าเผ็ดน่ะห้ามหยุดกินเขาบอก
อืม หอมเลยครับหอม
หอมแบบ
โอ้ยลืม
ปลูกเอง
ที่หอมปลูกเอง
เอามาสองส่วนทอง
อืม
มันก็หอมมันตำแบบ ไปอันนี้ก็หอม
อืม
มันหอมคล้ายๆกันเลยค่ะ ผักชีหอมผักชีเขียว กันอ่ะ
หอมปลูก หอมเปรย์
อืม
อืม
เขาบ่จักไอ้หอมปู
อืม
เขายอกเอาไป ต้องหอมเปรย์ อันนี้เขาเอิ้นใบ
โอ้
อีเดือด
ไป เผ็ด
ใบอีเดือดเวลา
เผ็ดอ่ะพี่น้องเอ้ย แต่เป็นจังทำงานเผ็ดโลกพี่ก็ได้ อืม นี่ข้าวมัน อืม แซ่บวะ
อืม ไม่กินโดน
ม่วนใจ อืมอืม เออ ม่วนใจ พันใจกับเนื้อ
เจ้าของก็บ่กิน
อิ่มละ อืม อ่ะ แค่นี้ละ พอกันคลิปหนะ อิ่มแล้วก็เศร้าตัวเนาะ เฮ็ดจังไดได้ อืม ติดเข่าติดนั่นไปละ
สมอยากอยู่ว่ะ
อืม
ข้อยกินสมอยากว่ะ
สมอยากอยู่ แต่ของเรื่องเมียอยากกิน อืม อยากกินซอยจุ
เบิ่ง
ไปอ่านกินง่วง อืม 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 ไป